สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้พาเที่ยวพาทำจะพามากางเต็นท์ที่ The One Camp สาริกานครนายก เราเดินทางจากจังหวัดนครราชสีมานะครับ มุ่งหน้าสู่นครนายก โดยใช้เส้นทางถนนมิตรภาพนะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้าแยกบ้านนา นครนายก อ่า เพื่อมุ่งสู่ The One Camp สาริกานะครับสำหรับทางเข้า The One Camp สาริกานี้นะครับ ก็จะมีคาเฟ่ของ The One Camp เนี่ยตั้งอยู่ด้านหน้านะครับ ทางลงเนี่ยเป็นทางลงค่อนข้างจะชันสักนิดนะครับ เพราะว่าเราจะลงจาก เอ่อ เขานะครับ ลงไปด้านล่างเพื่อไปกางเต็นท์ข้างลำธารที่ผ่าน เอ่อ แคมปิ้งนี้นะครับเมื่อมาถึงเราก็มาลงทะเบียนโดยใช้บัตรประชาชน แล้วก็ต้องวางเงินค้ำประกัน ห้าร้อย บาทไว้ด้วยนะครับ เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็รีบมากางเต็นท์นะครับ ซึ่งระหว่างกางเต็นท์เนี่ยฝนก็ตกลงมาเล็กน้อยนะครับมืดแล้วก็ได้เวลาหมูกระทะ ตั้งกระทะ จุดไฟ ใส่ซุปก้อนคนอร์ รอจนน้ำเดือด พร้อมแล้วลุยกันเลย สำหรับน้ำจิ้มเราใช้น้ำจิ้มตาประภาสีนะครับ ก็น้ำจิ้มอันนี้ก็รสชาติใช้ได้เลยทีเดียว ในยามค่ำคืนก็มีไฟแสงสว่างเป็นโคมไฟตามจุดต่างๆนะครับ ในที่ห้องน้ำนะครับ ก็จะมีไฟแสงสว่างตลอดทั้งคืนนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับของ The One Camp สาริกานะครับ นครนายก นะครับ เช้านี้ก็อากาศดีนะครับ ก็ฝนไม่ตกนะครับ อากาศก็ เย็นๆนะครับ ไม่ร้อนนะครับ ช่วงเช้านี้นะครับ ตอนนี้แดดก็ยังไม่ออกนะครับ ก็ เอ่อเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูบริเวณจุดกางเต็นท์ของโซนต่างๆนะครับ ก็ มีหลายโซนนะครับ มีหลายที่นะครับ ซึ่งพื้นที่ของแคมป์เนี้ยจะ กว้างมากเลยนะฮะ มี อยู่สามารถจะกางได้อยู่หลายหลังนะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นล็อกๆนะครับ ก็ ล็อกหนึ่งก็ประมาณ ความกว้างก็ประมาณสักห้า ห้าเมตรนะครับ ลึกก็จะประมาณสักเจ็ดเมตรนะครับ ซึ่งสภาพของลานณวันนี้นะครับ ก็จะ มี น้ำขังบ้างนะครับ พื้นที่ค่อนข้างจะแฉะเลยนะครับ ก็เนื่องจากเมื่อวานนะฝนตกนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนหนึ่งนะครับที่ คนนิยมเข้ามากางนะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่โล่งนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ หลังป่าไผ่นั้นนะฮะก็จะเป็น พื้นที่ที่ติดลำน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ฝั่งขวามือก่อนเลยนะครับ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ติดริมน้ำนะครับ ที่ เราสามารถที่จะมากางเต็นท์ติดริมน้ำได้นะครับ โดยจะต้องมีการจองเข้ามานะครับ ในส่วนตรงตรงติดริมน้ำเนี่ยจะเต็มไวมากนะครับ ซึ่ง การที่จะมากางเต็นท์ติดริมน้ำเนี้ยนะครับ จะมีค่าล็อกอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับ เฉพาะวันหยุดนะครับ อันนี้เป็น ลำธารนะครับ ที่ สามารถที่จะลงเล่นน้ำได้นะครับ ก็ยาวไปนู่นเลย ซึ่งโซนนี้ก็ ผมว่าก็ดีเหมือนกันเป็นโซนที่โล่งๆนะครับ ที่ ไม่ค่อยจะมีต้นไม้ใหญ่ ปกคลุมสักเท่าไหร่ แล้วก็โล่งดูสะอาดตาดีนะครับ มีชิงช้าให้ ให้เล่นด้วยนะฮะ มานั่งถ่ายรูปตรงนี้ ลำธารตรงนี้นะฮะ จะเห็นไหมว่ามีเป อยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นนั่งเล่นน้ำ ห้อยขา ด้านล่างได้นะครับ ฝายตรงนี้จะกั้นอยู่ หลายฝายนะฮะก็จะมี หนึ่งจุดสองจุดอยู่ด้านหน้านะครับ ทางลงก็ทำได้ดีนะฮะมีบันได นะครับเป็นบันไดปูนลงไปสามารถจะเล่นน้ำตรงจุดนี้ได้นะครับซึ่งตามล็อกต่างๆก็จะมีปลั๊กให้เราสามารถที่จะมาต่อพ่วงได้นะครับ ก็แนะนำนะครับให้เตรียมปลั๊กอย่างน้อยสักสิบเมตรนะครับ ในการที่จะมาต่อพ่วงนะครับแต่ถ้าใครไม่มีนะครับไม่ได้เตรียมมาก็สามารถที่จะ มาเช่าที่สถานที่กางเต็นท์นี้ได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุด ร้านอาหารตามสั่งนะครับก็สามารถที่จะมาสั่งอาหารตรงนี้ได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเปิดกี่โมงนะครับ ก็ น่าจะเปิดสักแปดโมงนะครับ แล้วก็ปิด น่าจะประมาณหกโมงเย็นเดี๋ยวผมไปดูป้ายก่อนนะครับ ป้ายก็ไม่ได้บอกนะฮะก็จะบอกแค่อาหารตามสั่งนะครับสำหรับลานกางเต็นท์นะครับก็จะมีรถนะฮะไว้ให้บริการ นักท่องเที่ยวเข็นของนะครับไปจุดสถานไปจุดกางเต็นท์ต่างๆที่เราได้จองเอาไว้ล็อกเอาไว้นะฮะก็จะมีรถเข็นแบบนี้นะครับ สำหรับด้านบนนะครับก็จะเป็น คาเฟ่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับว่ามุมด้านบนถ้าถ่ายลงมาด้านล่างจะเป็นอย่างไรนะครับตรงนี้ก็เป็น The One Cafe นะครับก็เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่า ด้านในจะมีอะไรบ้างแล้วก็วิวจะเป็นยังไงนะครับ มีเบเกอรี่นะครับแล้วก็มีกาแฟ มาดูเมนูกันก่อนนะครับ โอเคเราเห็นเมนูแล้วก็จะมีกาแฟแล้วก็จะมีมุม มีเก้าอี้ให้นั่งนะฮะ เราสั่ง กาแฟนะครับก็จะได้คิว นะฮะตัวนี้มาเดี๋ยว ไปรอกาแฟกันนะครับ กาแฟเราได้แล้วนะครับก็เดี๋ยว ไปนั่งชมวิวจิบกาแฟณ ระเบียงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิวชั้นสองกันนะครับ โอ้ ชั้นสองก็มีที่นั่งนะครับ ก็มานั่งชิวๆตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นมุมหนึ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวจะมาถ่ายรูปแล้วก็เห็นวิวภูเขาอยู่ด้านหลังนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ หมอกก็จับเขาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีลอยๆเข้ามานะครับ เรื่อยๆนะครับ นั่งชิวๆตรงนี้ก็จะเห็นหมอกนะครับ ผ่านหน้าผ่านตาไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะครับว่า เอ่อ เอ่อ ภายในพื้นที่กางเต็นท์ข้างล่าง เอ่อ จะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางเดินลงนะครับ ก็เราจะไม่ใช้ทางถนนนะครับ เราจะใช้ทางเดินลงข้างล่างเนี้ยเพื่อที่จะไปลานกางเต็นท์นะครับ ก็ทางนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่มา เอ่อ คาเฟ่นี้ก็จะขึ้นมาข้างบน หลังจากที่ลงไปข้างล่างแล้วนะฮะ ทางลงก็เป็นขั้นบันไดโรยด้วยหินกรวดนะฮะ เดินลงง่าย เดี๋ยวเดินลงไปเลยครับที่เราลงมาด้านบนนะครับ จะเป็นคาเฟ่ที่ตั้งอยู่บนหน้าผานะครับ ข้างล่างก็จะเป็นมุมนะฮะที่สามารถที่จะมานั่งได้นะครับ แต่ผมคิดว่าด้านบน เอ่อ ที่นั่งจะดีกว่า แล้วก็วิวที่สวยกว่านะครับ ข้างหน้าเรานี้ก็เป็นจุดกางเต็นท์ที่เรามาพักเมื่อคืนนี้นะครับ ลงมาจากคาเฟ่นะครับ ก็เดี๋ยวจะผมจะไปแนะนำในเรื่องของการมาเข้าพักที่นี่นะครับ ก็คือการมาเข้าพักที่นี่นะครับ ก็จะต้องไปลงทะเบียนนะครับ ก็ทางด้านซ้ายมือเรานี้นะฮะ ก็จะ เอ่อ เลี้ยวรถเข้าไปเลยนะครับ ก็ขับรถเข้าไปข้างในได้เลยนะครับ ข้างในก็จะมีลานจอดรถสำหรับคนที่จอดรถ เอ่อ ที่โซนด้านในนี้นะครับ ก็ ก็ขับตามถนนนี้ไปนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นจุดลงทะเบียนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มารอรับลงทะเบียนนะครับ ซึ่งในการลงทะเบียนเนี้ยก็จะมีขั้นตอน เอ่อ ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมไปแนะนำ เอ่อ เพิ่มเติมให้นะครับ ซึ่ง เอ่อ ในแคมป์นี้นะครับ ก็จะมีอาหารตามสั่งนะครับ ตามเมนูนี้ได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทร สามารถโทรสั่งได้นะครับ เปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงถึง สามทุ่มเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนร้านค้านะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนโซนร้านค้าก็ เอ่อ เปิดให้บริการตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึงประมาณ หนึ่งทุ่มนะครับ ของทุกวันนะครับ ก็สามารถที่จะมาใช้บริการได้นะครับ นอกจาก เอ่อ การมาแคมปิ้งที่นี่นะครับ กิจกรรมอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือการขับรถ เอ ที วี นะครับ อันนี้เป็นสนาม เอ่อ รถ เอ ที วี นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูข้างในนะฮะ มีรถ เอ ที วี อยู่หลายคันเลยทีเดียวนะครับ ก็สนามก็จะเป็น เอ่อ ถนนที่ เอ่อ วิบากนะครับ เอ่อ ทดสอบกับผู้ขับขี่รถ เอ ที วี นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วกันนะครับ ว่ามีกิจกรรมนี้อยู่นะครับ สามารถสอบถามกับเจ้าหน้าที่ได้นะครับ ค่าบริการเท่าไหร่นะครับ นะครับ เมื่อเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เราก็เอารถมาจอดด้านในนี้นะครับ ด้านในนี้ก็จะมีที่จอดรถได้หลายคันนะครับ ก็ตลอดได้ เอ่อ จอดได้ตลอดทั้งแนวเลยนะครับ ไปทางนู้นเลยนะฮะ ผมลืมบอกไปนะครับ ก็ที่แคมป์นี้ก็จะมี เอ่อ บริการให้เช่าเต็นท์เข้าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นผ้าใบที่ เอ่อ ที่ เอ่อ ทำความสะอาดตากไว้รอนักท่องเที่ยวมาใช้บริการนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในลานกันนะครับ ด้านหน้านะครับ อ่า บรรยากาศลานณจุดตรงนี้ก็จะเป็นแนวต้นไผ่นะครับ มีต้นไผ่เยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อ ลักษณะของลานก็จะแบ่งเป็นล็อกๆ เหมือนกับ เอ่อ ลาน เอ่อ ที่ผมไปถ่ายเมื่อสักครู่นี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมเดินผ่านห้องน้ำพอดีกับ เอ่อ ที่ล้างจานนะครับ ก็ เอ่อ จุดตรงนี้ก็จะเป็นสุขาสี่นะครับ ซึ่ง เอ่อ ร้านเนี้ยก็จะมีห้องน้ำอยู่หลายจุดเลยทีเดียวนะครับ ก็ไปดูโซน เอ่อ ล้างจานก่อนนะครับ ซึ่ง อ่า ในโซนล้างจานนี้นะครับ ก็จะมีซิงค์นะครับ เอ่อ อยู่หลายอันนะครับ รองรับนักท่องเที่ยวโซนนี้ เอ่อ ได้หลายท่านเลยที่จะมาทำความสะอาดภาชนะล้างผักต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะมาใช้ตรงนี้ได้นะครับ ก็นี่ดูสภาพก็สะอาดนะครับ สะอาดดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนห้องน้ำหญิงนะครับ ก็มีอยู่หลายห้องนะครับ ก็เดี๋ยวเอ่อข้างในก็คล้ายๆกับห้องน้ำชายนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำชายนะครับ สภาพห้องน้ำจะเป็นยังไงนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เอ่อภายในห้องสุขาเนี้ยนะครับเอ่อห้องน้ำหญิงกับห้องน้ำชายเนี่ยก็จะแบ่งฝั่งกันชัดเจนนะครับ ก็จะมีช่องเว้นระหว่าง ห้องน้ำหญิงกับห้องน้ำชายอยู่กั้นกลางนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำชายกันนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นโซนห้องน้ำชายนะครับ จุดที่สี่นะครับ มีไว้ให้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ก็มีอ่างล้างหน้านะครับพร้อมกระจกนะครับ ก็มาดูห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นโถชักโครกนะครับ มีสายฉีดชำระแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับ นอกจากห้องชักโครกแล้วก็จะเป็นห้องเอ่อสุขาแบบนั่งยองนะครับ แต่ห้องนั่งยองเนี้ยจะไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูจุดกางเต็นท์บริเวณอื่นนะครับ ก็มีลักษณะคล้ายๆกับลานอื่นนะครับ ก็จะมีหญ้าเขียวขจี แล้วก็มีหมายเลขนะครับ เอ่อบอกนะครับตำแหน่งที่ตั้งของเอ่อจุดกางเต็นท์นะครับ ซึ่งแต่ละจุดก็จะมีอย่างที่บอกนะครับ ความกว้างเอ่อตามขนาดเอ่อก็ประมาณนะครับห้าเมตร เอ่อลึกประมาณสักเจ็ดเมตรนะครับ ก็สามารถที่จะมาเลือกล็อกได้ตามที่เอ่อเราอยากจะเอ่อกางนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีเอ่อหลายจุดนะฮะ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็นิยมที่จะมากางที่ริมน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนโซนโซนนี้นะครับ หมายเลขแปดสิบห้าหมายเลขห้าสิบสามนะครับ ว่าภายในริมน้ำนะครับ ก็จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสภาพริมน้ำนะครับ โซนหมายเลขประมาณแปดสิบกว่าๆเนี่ยฮะ ก็จะมีน้ำไหลนะครับ น้ำใสๆนะครับ ไหลผ่านหน้าเต็นท์ถ้าเราได้บริเวณจุดกางเต็นท์ที่ริมธารนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่สูงชันแล้วกันนะครับ ไม่สามารถที่จะเดินลงเล่นน้ำณจุดตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งการลงไปเล่นน้ำเนี่ยมันก็จะมีสะพานลงไปนะครับ ตามจุดต่างๆ แต่ตรงนี้ไม่มีนะครับตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นจุดที่ลงเล่นน้ำได้นะครับ ก็จะมีสะพานลงไป สามารถจะลงไปแช่น้ำเล่นน้ำเย็นๆได้นะครับ ก็มาถึงบริเวณจุดกางเต็นท์ของเราแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ เต็นท์ที่ผมกางเป็นยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้ผมจองล็อกที่เจ็ดสิบสี่นะครับนะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพเต็นท์ที่เรากางเมื่อคืนนี้นะฮะ ก็จะมีนะครับ น้ำค้างนะครับ เมื่อคืนน้ำค้างแรงมากนะครับ ก็จะเกาะติดนะครับ ซึ่งเอ่อเมื่อวานเนี่ยเรามาถึงนะครับ ก็ ประมาณสักบ่ายสองนะครับ ฝนก็ตกกำไรนะครับ เราก็แข่งกับเอ่อ กางเต็นท์แข่งกับสายฝนนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายภาพ ในขณะที่กางเต็นท์นะครับ ก็มาเดิมนะครับ เรานะจองล็อกที่เจ็ดสิบสามไว้คือล็อกนี้นะฮะแต่สภาพล็อกนี้เมื่อวานนี้น้ำท่วมนะฮะ ก็เราก็เลยขอเจ้าหน้าที่ย้ายมาเป็นล็อกเจ็ดสิบสี่นี้นะฮะ สำหรับอาหารเช้าของเราวันนี้นะครับ ก็จะเป็นอาหารง่ายๆนะครับ ก็คือมาม่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะต้มโจ๊กพร้อมกับไข่ลวกนะฮะ ก็กินอาหารง่ายๆแบบเร่งด่วนแล้วกันนะคะ นอกจาก มาม่าแล้วเราก็จะมีขนมปังแล้วก็โอวัลตินนะครับ เมื่อทานอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้เวลาเก็บเต็นท์กันแล้วนะครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็เก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บเสร็จฝนก็ตกลงมาพอดีนะครับ ก็อาบน้ำ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเช็คเอาท์นะครับที่ จุดลงทะเบียนนะครับ เพื่อรับเงินประกันคืนนะครับ สำหรับการเช็คเอาท์นะครับ ก็เราก็มาเช็คเอาท์ที่จุดลงทะเบียนเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยครับ มาเช็คเอาท์ครับ ล็อกเจ็ดสิบสี่ครับ โอเคครับ เช็คเอาท์เรียบร้อย เราจะได้รับเงินประกันคืนนะครับ ห้าร้อยบาท ขอบคุณครับ โอเค เช็คเอาท์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับนะครับ ก็มีฝนตกปรอยๆนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปที่จอดรถนะฮะ วันนี้เราก็ต้องขอลาเพื่อนๆทุกคนด้วยธารน้ำใสๆนะครับ ที่ไหลผ่านณ The One Camp สาริกานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ